การสร้างบรรยากาศที่สวยงามให้กับบ้านด้วยแสงเทียน ไม่ว่าจะเป็นการจัดแต่งสำหรับชีวิตประจำวัน หรือในโอกาสพิเศษ ก็ล้วนแต่ทำให้เรารู้สึกดี วันนี้เราลองมาจัดดอกไม้ประดับเทียนกันนะคะ อุปกรณ์ก็เป็นของที่มีทั่วไปในบ้านนะคะ เช่นจานขนาดใหญ่หรือถาดแก้วนะคะ ใช้เป็นฐาน เทียนหอมที่มีสีสันสวยงามเพียงหนึ่งสีมีขนาดต่างๆกันเล็กใหญ่นะคะ จานเล็กๆ หรือแก้วสำหรับใส่เทียนหอม ดินน้ำมัน แล้วก็ดอกไม้สัก3ชนิดนะคะ ที่มีโทนสีเดียวกันกับเทียนที่เราเลือกมา ให้มีขนาดเล็กกลางใหญ่แตกต่างกันค่ะ วิธีทำง่ายนิดเดียวค่ะ เริ่มต้นด้วยการคัดขนาดของดอกไม้นะคะ แล้วก็เลือกสีสันให้มีการไล่โทนกันจากอ่อนไปเข้มหรือเข้มไปอ่อนก็ได้ค่ะ โดยแบ่งสัดส่วนเป็น3ส่วนนะคะ จากนั้นก็นำเทียนมาจัดลงในแก้วที่เตรียมไว้ และใส่ดอกไม้ขนาดเล็กสีเดียวกับเทียนลงในช่องว่างที่มีให้เต็มเหมือนกับเป็นพื้นของภาพค่ะ ถ้าเราอยากปักดอกไม้ที่เป็นดอกเด่นที่สุดตรงไหน เราก็เอาดินน้ำมันวางกำหนดจุดไว้ตรงนั้นนะคะสำหรับเอาดอกไม้ของเราปักลงไปค่ะ ปูพื้นด้วยดอกไม้ขนาดเล็กให้เต็มพื้นที่นะคะ แล้วก็แซมด้วยดอกไม้ขนาดกลางหรือขนาดที่โตขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ดอกไม้ที่เราใช้ปูพื้นที่ส่วนใหญ่เราจะตัดก้านจนสั้นนะคะ จนชิดกับดอกเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็สร้างจุดสนใจระดับรองๆด้วยการปักดอกไม้ขนาดกลางหรือดอกที่มีความโดดเด่นในระดับกลางๆนะคะ ส่วนนี้เราจะใช้ตัดขนาดของก้านให้มีความยาวเป็นพิเศษขึ้นมานิดนึง เช่นไม่เกิน1นิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆแซมลงไปในจุดที่เราอยากจะสร้างความโดดเด่น แต่พยายามดูให้เต็มพื้นที่และมองดูได้รอบทั้ง 360 องศานะคะ เพราะว่าถ้าเราจะวางจัดโต๊ะก็ควรจะมองได้รอบค่ะ เคล็ดไม่ลับในการจัดให้สวยนะคะ หลายคนอาจจะกังวลว่าถ้าเป็นมือใหม่ไม่เคยจัดจะทำยังไงดี ไม่ยากเลยค่ะ หลักการก็คือว่าเราใช้การเลือกสีแบบ monotone นะคะ monotone ก็แปลว่าโทนสีเดียว เช่น ใช้เทียนสีม่วง ดอกไม้ม่วงอ่อนม่วงแก่ เพราะฉะนั้นเมื่อวางเข้ามาด้วยกันก็จะดูเข้ากันดี แต่โดดเด่นด้วยขนาดและการจัดวางองค์ประกอบค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ของตกแต่งบ้านเก๋ๆทำง่ายๆ เอาไว้อวดเพื่อนฝูงงานปาร์ตี้หรือ